สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะ แอดต้องแสดงความยินดีกับน้องลิซ่านะ ที่เมื่อวานนี้เนี่ยทางเว็บไซต์ Korean Blue เนี่ยเขาได้นำมาแชร์นะถึง 20 อันดับสาวสวย ที่วัยรุ่นญี่ปุ่นเนี่ยเขาโหวตให้ว่าสวยที่สุด ซึ่งแน่นอนนะคะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือน้องลิซ่านะคะ วันนี้แอดก็มีข่าวสั้นๆมาแจ้งนะคะ น้องลิซ่าของเราเนี่ยได้เป็น K-POP คนแรกและคนเดียวในตอนนี้นะ ที่มียอดการไลค์รูปใน Instagram เนี่ยเกิน 8 ล้านแล้วนะทุกคน จริงๆ ไม่ใช่แค่ระดับ K-POP เท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงศิลปินเอเชียคนแรกด้วยนะคะ ที่มียอดไลค์รูปเนี่ยใน 1 โพสต์เกิน 8 ล้าน และที่สำคัญไปกว่านั้นคือระยะเวลาในการที่ลงรูปไปใน Instagram เนี่ยเพียงแค่ 28 วันเท่านั้นเอง 28 วัน โอ้โห 8 ล้านไลค์นะ แต่จริงๆ แล้วว่าแอดจะบอกว่ามีอีกรูปหนึ่งด้วยนะคะ ที่ถึงแม้ว่ายังไม่ทะลุ 8 ล้านไลค์ แต่ก็ใกล้เคียงความจริงมากๆแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามีการกดไลค์ไปถึง 7 ล้านกว่าไลค์แล้วว่าทุกคน แอดคิดว่าไม่นานเนี่ย รูปเนี้ยก็ต้องเกิน 8 ล้านไลค์แน่นอน ซึ่งรูปที่ได้ 8 ล้านไลค์นะ คนถ่ายไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ก็คือพี่ซูของเรานั่นเอง จริงๆอ่ะแอดชอบรูปลิซ่านะ คือจริงๆอ่ะแอดว่าจะรูปไหนอ่ะลิซ่าก็สวยนะ คือสวยน่ารักอ่ะจะลุคไหนก็น่ามองไปหมดเลย คือดูแล้วรู้สึกว่าเพลินน่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบผมสั้นผมยาวหน้าม้า ดูแล้วเพลินไปหมดอะดูนั่งดูได้ทั้งวันเอาจริงๆ ก็เป็นข่าวสั้นๆนะที่มาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะคะ ยังไงก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้แอดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ